หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม
ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ให
ท่าน้
ท่านแนะนำตัวก่อน
ท่านขา
ค่ะ ดิฉันนางประยูรเหล่าสายเชื้อนะคะ สมาชิกวุฒิสภาค่ะ
อืม ท่านหนึ่งค่ะ
พี่ณัฐพรกายสิทธิ์กรรมการจัดงานวันนี้ค่ะ
ค่ะท่านขาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศงานในวันนี้ค่ะท่าน
โอ้โห อบอุ่นและประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่า เราเตรียมการมานานพอสมควรนะคะกับงานนี้ งานเวนิสวานิชนะคะ เพราะว่า สิ่งหนึ่งเราเทิดพระเกียรติ
ค่ะ
พระพันปีหลวงอะนะคะ แล้วก็ เรา รายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะมอบให้ ทำบูรณะตรงนี้อะนะคะ
ค่ะโอ
แต่อีกส่วนหนึ่งแล้วก็เราจะให้
้
แบ่งกับให้แม่ผู้ยากไร้อะค่ะที่ประชุมกันนะคะ
ค่ะ
ที่เราจะจัดงานวันนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะได้เงินตรงนี้มา งานวันนี้ไม่มีฟรีนะคะ
ค่ะ
เราขายทุก คนที่มาร่วมงานน่ะซื้อบัตรทุกคนนะคะค่ะ
ก็คือช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทำนุบำรุงเรื่องของสถานที่ด้วยแล้วก็เรื่องของคุณแม่ผู้ยากไร้ด้วย
ใช่ เป็นการ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นงานกุศลค่ะ การกุศล
อา
ค่ะ งานในการกุศลค่ะ
คือรู้สึกยังไงบ้างคะท่านคะกระแสการตอบรับดีมากเพราะว่าคนมาในงานแบบคับคั่งเลยค่ะท่าน
โอ้ย ดีใจมากเลยค่ะ คือไม่คิดว่า จะได้กระแสตอบรับขนาดนี้ ต้องขอบคุณอาจารย์อ้อยนะคะ ทั้งประธานเพ็ญพักตร์นะคะที่
ค่ะ
ทุ่มทุนแบบสร้างจริงๆค่ะ คือ หลายๆคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะกรรมการทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ค่ะ อา
นี่ก็เป็นกรรมการส่วนหนึ่งด้วยนะคะ น้องกรรมการด้วยกัน
ค่ะ ท่านความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ในฐานะประธานฝ่ายจัดหาทุนนะคะ ตอนแรกก็ลำบากใจนะคะ
ค่ะ
คิดว่างานอย่างเงี้ย
อืม
ใครเขาจะมาแต่งตัวนะคะ ทีนี้ก็พอจัดงานขึ้นมาแล้วก็มีความมั่นใจมากเลยนะคะ ได้รับความร่วมมือ มีการอลังการในการแต่งกายนะคะ ทุกท่านนะคะ แต่งกายได้สวยงามนะคะ ตามสมัยรัชกาลเลยค่ะ
อืม อาท่านขาขออนุญาตถาม
ค่ะ
concept เรื่องของการแต่งกายในวันนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ ในพระราชวังนี้จะเป็นรัชกาลที่6ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชุดแต่งกายเราก็จะย้อนยุคออกมาเป็นรัชกาลที่6ตั้งแต่ที่5ที่6มานะคะ
อืม
ก็ ด้วยความที่ร้านสปันแล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านสนับสนุนชุดนี้มานะคะ
อา ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะไม่ให้ผิดหวังเลยนะคะ เพราะว่าไฮไลท์ของงานก็คือการแสดงละคร เวทีนะคะเวนิสวานิชนะคะ ปราชญ์แห่งชีวิตนะคะ ซึ่งคุณแพนเค้กแสดงได้ดีมากๆเลยค่ะนะคะ อยากจะให้ชมนะคะ
สุดท้ายค่ะท่านอยากจะให้กล่าวขอบคุณผู้ที่มาร่วมงาน
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะ เราได้แต่งตัวสวยงามนะคะ ได้ชม บรรยากาศ เก่าๆแล้วก็ ความ อลังการงดงามของพระราชวังตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ยัง ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานด้วยนะคะ ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
จะขึ้นไปชมวัง
กี่โมงแล้ว